สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ยังอยู่เทิงภูคือเก่าครับอยู่กับเสียไร่หอมเราคือเก่าแต่ว่าเป็นคลิป2เด้อพี่น้อง คลิป2นี่พามาชมสวนเราเนี่ยแม่นของเราเบิดเลยเด้อพี่น้องครับนี่ หม่องนี่อีสานพาเลาะคือเก่าครับวันนี้อยู่เทิงภูครับ อยู่กับเจ้าของเดียวกันนี่ครับเจ้าของเราก็นั่งถ่ายแล้ว ทั้งปุ่นก็แม่นสวนเราเบิดเด้อพี่น้องเราปลูกต้นไม้ต้นผลไม้รากไม้ผสมผสานที่แล้วหลาย แต่ว่ามื้อนี้บ่ให้เบิ่งสวนผลไม้ครับสิพาไปเบิ่งป่าหมักพริกมันนะแล้วว่าเราปลูกพริกหน้าฝนนี่ราคาดีขนาดเลย มาเสียสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เอาแนะนำซื้อไหมครับ
เอาซื้อก้อยครับซื้อก้อย
ซื้อก้อยบ้าน
บ้านหนองพิพวนครับ
ตำบล
เก่าย่าดีแกงข้อชัยภูมิครับ
นี่ครับเป็นจากเบิ่งหอมแบงเนาะเสียหันเนาะ
ครับผมจากหอมแบงมาเป็นสวนพริกครับ
นี่ครับ หาวันนี้สิพาไปเบิ่งสวนพริกก็ได้ปลูกพริกพร้อมครับแต่หอมแดงก็บ่พอรวยเลยเสีย
ปลูกพริกเพราะว่ามันก็ต้อง ขยับขยายในส่วนของการตลาดครับ
โอ้เนี่ย
เพราะว่าบางที ราคามันก็บ่เป็นไปตามที่คาดครับก็ต้องปลูกผสมผสานกันไป
โอ้ ครับ จากอันนั้นบ่ดีอันนี้ดีพอได้วัดว้าเว้าง่ายๆเนาะ
ครับ ครับ พอได้
หมากพริกเรามีแต่หน่วยพี่น้อง เป็นหมากพริกพันธุ์หยังอะเสียเนี่ย
อัมพวาโกครับ
อัมพวาโก
ครับผม
ป๊าดมันหน่วยใหญ่แท้ครับแต่ว่าต้นบ่ใหญ่มีแต่หน่วยสักลาก
<laughs>
อายุจากมือเสียเนี่ย
อันนี้2 เดือนครับ
2 เดือน
ครับผมเริ่มเก็บแล้วครับเริ่มเก็บหน่วยเร
สิเริ่มเก็บแล้วรุ่นแรกเลยบ่เนี่ยิ่เริ่มแดง
มแดงเป็นหน่วยงามครับนี่
โอ้หน่วยกกหน่วยเข้าเนาะเพิ่นเอิ้นอีหยัง
ครับ ก็คือหน่วยงาม
หน่วยงาม
ครับภาษาปักพริก
นี่ ใกล้สิได้เก็บแล้วพี่น้องปลูกในเนื้อที่จากไรครับเนี่ย
ตรงนี้มันติดเป็น2 งานครับ
2 งาน
แต่ว่ามีรุ่นน้อยรุ่นน้อยที่อีก2
อ๋อมีรุ่นพุ่นอีก
ไร่ครับรุ่นน้อยครับฟังพุ่นก็มี
เจ้า โอ้ปลูกอยู่หลายหม่องหลายเจ
พุ่นนะครับฟังพุ่นก็มี
ปาดคือเว้นร่องห้างคักแท้ครับนี่แหม่ร่องอีหยังเนี่ย
อันนี้ล่องให้มันสะดวกสบายครับในการตัดหญ้าตัดหยัง
แต่ว่าการปลูกของเจ้าเป็นปลูกแบบต้นคูร่องคูเนาะเขาเอิ้นอีหยัง
ครับ
ปลูกห่างจากเท่าใดครับเสียนี่
ล่องคู่นะครับ 50 เซนครับ
50แบบสลับฟันปลาคือบ่สลับตรงเลยเนาะ
ก็ตรงแน่สลับแน่ครับ
เอาปลูกหลักสูตรมั่วที่ซั่นน่ะ
หลักสูตรบ่มีครับหลักสูตรแบบ
โอ้แต่ว่า
ตามอัธยาตามความสะดวกครับ
เบิ่งพริกเรามันหน่วยใหญ่เด้ออัมพวาโกว่าติ
นี่ครับอัมพวาโก
ราคาดีบ่เสียตอนเนี่ยพริกเนี่ย
โอ้ราคากับปานกลางครับก็ถือว่าดีพอสมควรครับ
ครับเพราะว่าช่วงนี้มันน่าสิขาดตลาดอยู่เด้เนาะแม่นบ่
ครับ
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย
ต้นบ่ใหญ่ดอกหังหน่วยใหญ่พริก
หน่วยใหญ่
รุ่นนี้หน่วยใหญ่ครับ
เบิ่งต้นนี่ดูพี่น้องว่า ปาดปลูกพริกเด้ครับปลูกมาได้หลายปีแล้วติคือพร้อมหอมพุ่นเนี่ย
พริกเพิ่งปลูกครับ
เป็นมือใหม่เริ่มปลูกปีแรกวันเนาะ
ครับก็เพิ่งปลูกนะครับนี่ต้นมันหน่วยมันใหญ่มันเริ่มล่ม
โอ้มันหนักเนาะ
เอาบ่อยู่ครับหนัก
ปาดปวด
ต้นน้อยหน่วยใหญ่เพิ่น
สิบ่ได้หาไม้ค้ำเลยตั้งเสียนี่เว้ย
ค้ำแล้วครับเนี่ย
เพราะว่าบักพริกมันใช้เวลาเก็บโดนนี่เนาะ
เห็นบ่ มันหน่วยใหญ่แล้วมันกระดกต้นมันน้อย
เบิ่งหน่วยของเราดูพี่น้อง หน่วยเอียงมาอุบาทอุบายแท้
ครับนี่ หน่วยเบลอเลยครับ
ปาดนั่นมือใหม่เด้เนี่ยครับ มือใหม่ปลูกว่าพริกปลูกเนี่ยเสียเจ้าเอาไปศึกษาวิชามาจากไสค่อยได้ปลูก
บ่ได้ศึกษาครับปลูกตามอัธยาศัย
คิดอยากปลูกปลูกเอาโลดเนี่ย
ครับ
จังใดค่อยคิดว่าปลูกพันธุ์นี่มันสิดีค่าราคาบ่ดีเฮ็ดใด
อัมพวาโกมันเป็นว่าแตะสุกมันไม่แดงครับ
โอ้พันธุ์อื่นมันบ่แดงซะบ่เรื่องใด
มันก็แล้วแต่ มันก็แดงอยู่แต่บางทีมันก็ แล้วแต่คนมักแหละครับ
ปุ๋ยอันพวกหญ้าเด้จ้างคนเสียเอาหรือว่าได้ฉีดยาครับนี่
หญ้านี่ตัด
ตัดเอาซื่อๆสิ
เครื่องตัดหญ้าตัวครับ
โอ้
แล้วก็ใส่มือโลกเอานี่
ใส่มือหลกเอาเลย
ครับอันนี้ตัดรองน้ำรองก็ตัดเอา
เพราะว่าหน่อยหนักหน่อยหนาเด้พี่น้องเพิ่นสิปลูกพริกหน้าฝนนี่เนาะเสียเนาะ
ก็ปลูกขึ้นร่องยกร่องครับสูงๆคืบหอมนี่แหละ
โอ้ เพราะว่าหน้าฝนนี่ พืชทุกชนิดบ่แม่นสิปลูกง่ายเด้ครับปลูกยาก
ครับ นี่มะทายต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้สวยมาก
อันทั้งนั้นเป็นรุ่นขยายที่ไหน
รุ่นขยายครับล้อเก็บตอนเกี่ยวเข่า
โอ้ เบิ่งขนาดเราบ่ถ่ายจากเทียได้พี่น้องเราปลูกรุ่นสองแล้ว
ครับ <laughs>
หน่วยซี่ขึ้นถึงฟ้าเบิดเลยเนาะเสียเนาะพริกนี่นะ
ต้องแต่งเขาเอิ้นแต่งสาวครับ
แตงสาว
นี่แต่งสาวเขาแต่งงี้
แตงสาวอีกละ
นี่ครับ นี่แต่งสาวแต่งสี่ครับ
พี่น้องเอาเบิ่งไป แตงสาวนี่หมายถึงหยังเสีย
ชุดนี้ยังบ่แต่งครับนี่กำลังสิแต่ง
มันลีออกเสียก็เป็นแตงสาวอ่ะ
ครับให้มันขึ้นนวดตั้งเดียว
อายุจากมือค่อยแตงซ้ำเนี่ยครับ
ประมาณ1 เดือนครับ
โอ้ลีออกให้เบิดเลยข้างล่างอ่ะ
ครับ
โอ้หาละคนเพิ่นว่างานหลายหน่วยก็หลายบ่แม่นเตี่ยเสีย
เก็บยากครับ
เก็บยาก
เก็บยากแล้วมันล่ม
โอ้เอาแต่หน่วยทั้งเทิง
ครับเอาต้นนี่ครับพวกนี้แต่งสาวบน
โอ้มันสิ
ข้างล่างมันสิบ่มีงาครับ
ครับมันสิซี่ขึ้นมันสิเก็บง่าย
ครับเวลาเก็บมันก็เก็บง่ายแล้วมันก็ดกกว่ากัน
ครับเบิ่งเทคนิคแล้วขนาดเราของก็เคยปลูกได้ครับนี่
นี่ครับแต่งสาว
รุ่นนี้อายุได้จากมือเราเสียนี่
ต้นนี้ได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ประมาณ
ครับผม
14-15 วันเนาะ
ครับ
ก็งามดีใบพันธุ์เดียวกันบ่เสียเนี่ย
นี่ พันธุ์เดียวกันเบิดครับเพราะว่ามาจากแหล่งที่เดียวกัน
มันก็เริ่มเป็นดอกขึ้นกันด้วยไหมครับเนี่ย
เป็นแล้วครับติดดอกแล้วเนี่ย ดอกต้องเด็ดครับ
พริกมือใหม่ปลูกก็ง่าย เราเทคนิคเราหลายได้พี่น้องเพราะว่าเราปลูกหอมตลอดเนาะ ปลูกของพริกของเจ้าเด้เสียเจ้าก็ใส่ปุ๋ยอย่างไงเม็ดเนี่ย
ปุ๋ย
เม็ดปุ๋ยอย่าง
ครับ เม็ดปุ๋ย ใส่ผึ้งใส่ปุ๋ยไปครับนี่
15 มื้อใส่เทียนึงแล้วมันบ่เนี่ย
ครับใส่ไปแล้วครับ นี่เขาต้องแต่ง
ครับ
นี่ครับ แต่งสาวเกินแต่งสาวครับ
อ๋อต้องแต่งเบิดทุกต้นเลย
เด็ด แต่งทุกต้นครับ
แต่ว่าขันบ่แต่งก็ได้คือกันแม่นบ่
บ่แต่งก็ได้กันมันที่แตกภูมิใหญ่แล้วมันสิ
โอ้
เก็บยากครับ
การรดน้ำก็ใช้สปริงเกอร์
ใส่สปริงเกอร์คือหอมเหรอครับ
วางแบบประกบอันนึงได้2ร่องคือกัน
ครับให้มันเปียกเสมอกัน
เอาพี่น้องเบิ่งเอาครับ ไปครับเขามาเบิ่งต้นใหญ่อีกก่อนพี่น้องบัดนี้กว่า จักหน่อยเราก็สิได้เก็บทั้งหอมเก็บทั้งพริกคนงานสิบ่ตีกันเรื่อยเสีย
เขา ครับ นี่พริกแดงสุกแล้วเขาเอิ้นพริกงามครับ
โอ้เริ่มแดงแล้วพี่น้องกว่า อ๋อเบิ่งหน่วยมันดูครับเอาเทียบกับจอมก้อยโอ
ทำกันแหละค้รับ
โห
<laughs>
ได้ฉีดยาหลายบ่เสียปลูกหน้าฝนเนี่ย
ปลูกหน้าฝน ตรงนี้บ่ทันได้ฉีดเลยครับนี่
เอาบ่ทันได้ฉีดยาจักเที่ยติเนี่ย
บ่ครับ
เอามันพันพวกล้าพวกน้ำค้างมาได้ยังได้ฝนเร่งปานนี้
ไอ้น้ำค้างเขาก็ต้องหดแล้วก็
หดน้ำไล่เชื้อราเนาะ
ครับแล้วก็ บักพริกนี่ส่วนมากสิฉีด อินทรีย์ครับ
เน้นอินทรีย์
น้ำส้มควันไม้
เห็นต้นบ่งามจังซี่ช่วงนี้ราคาดีเด้อพี่น้องมาพริกเพราะว่าช่วงหน้าเฮ็ดนาจังซี่ครับ เพิ่นมีหัวการค้าเพิ่นปลูกช่วงนี้นี่เพิ่นสิได้ราคาสุดยอดสิบอกให้ครับผู้ใด เก่งการเกษตรในถึกเด้อครับช่วงประมาณราคาใดเพราะว่าหมากพริกนี่ มันจากมื้อเสียนก็สิได้เก็บขายหมากพริกนี่
2 เดือนครับ
2 เดือนเนาะ
โดยประมาณ2 เดือนมันสิเริ่ม
นั่นแหละครับ พี่น้องอยากขายช่วงใดก็ลองไล่เอาจากมื้อขายกลับไป2 เดือนหรือ2 เดือนครึ่งเนาะ
ประมาณ3 เดือนมันสิเต็มพอดีครับ
โอ้ 3 เดือนเนาะไล่ไปถอยหลังพี่น้อง
ถอยหลังมา3 เดือนมันสิเต็มพอดีครับ
แต่ว่า
ถ้าสิเก็บแก้วข้าวก็เริ่มปลูกได้เลยครับ
ปัญหาของเราที่มองเห็นคือต้นมันหนักหน่วยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
มันเอียง
คันเจอล้มเข้ามาคิดว่าบ่รอดเด้มันบ่เสียเนี่ย
<laughs> ครับ
เจ้าต้องได้หาแนวมาค้ำอีกแท้เลยนี่
ต้องเอาเสือกมาค้ำเพิ่ม
เนี่ยพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งต้นใดมันดกๆรู้มันหนักล้มไปแล้วครับว่า
<laughs>
เพราะว่าต้นมันบ่สูงใหญ่เนาะแต่ว่าหน่วยมันหลายโพด
หน่วยหลายหน่วยใหญ่ครับ
ครับเบิ่งดูบ่ครับ เพราะว่าพริกยามนี่มันบ่ท่วมหัวคือ ยามน้ำหนอกเนาะ
บ่ครับฝนย้ำมันครับ เอื้อนฝนย้ำ
ฝน มันบ่มักฝนปานใด
ครับเชื้อราก็ลงนี่เห็นบ่เอียงเลยครับนี่
เบิ่ง ล็อตนี่ของเราดูพี่น้องเป็นตาเก็บง่ายบ่ครับผม
มันหนัก นี่ครับมันหนักเห็นบ่
เบิ่งเราหย่อนเก็บหน่วยงามันเบิ่งดูพอครับแดง
ลม <laughs> เขา
แดงงามงาม
เอื้อนหน่วยงาม
แดงปลอดภัยแท้มันบ่เสียช่วงเนี่ย
ครับเพราะว่าฝนตกทุกมื้อครับ
ฝนตกทุกวันเลยครับ
<laughs> ฝนตกทุกวัน
เชื้อโรคบ่มีครับพี่น้องผัวเบิ่งหน่วยมันดูว่า แต่ว่าคันว่าบ่มีอันนี้เขาบ่เอิ้นเป็นโรคหรือเสียนี่แหม เอิ้นโรคอีหยังพริกจังซี่เอา
โรคกันนี่แหละครับเชื้อรานะครับ
อ๋อเป็นเชื้อรา
ฝนตกหลายนี่เด้ มันก็พอมีอยู่โรคมันก็มีอยู่ครับเป็นบางต้น
ให้พี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆครับนี่ เป็นคลิปการชมพริกครับ เพราะว่าหาพริกให้พี่น้องเบิ่งยากครับพอดีมาสบจังหวะเราว่าเราปลูกพริกพร้อมกันเลยได้เบิ่ง
ปลูกพริก
พร้อมกันเลยพี่น้องผัวเบิ่งแดงจึงครึ่งเลยครับผัวเบิ่ง อ๋อพริกหน่วยแดงๆพริกหน่วยงามเราเด้พี่น้องครับเบิ่งเอาผัว
พริกหน่วยงามครับ
ผู้ใดอยากกินมาพริกย้ำนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเพียแล้วว่าปลอดสารอยู่บ้านน้องพี่ปวนเนี่ย
ครับเพราะว่ามันฉีดยังไม่ได้หรอกครับเพราะฉีดปุ๊บฝน ล่างมาทันทีเลย
ทันหาตลาดบ่เสียมาพริกนี่สิเอาไปขายหม่องใดนี่
บักพริกส่งกับหอมเลยครับ
โอ้ส่งน้ำกันอีก
ครับแม่ค้าที่เดียวกัน
ไม่ค่าที่เดียวกันเลย
ครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
บ่พอขายหรอกครับบักพริกอะ
แถวพุ่นก่อไผ่ของเจ้าเบิดเลยที่เสียพุ่นน่ะ
ก็ไผ่ครับกันแดน
อ๋อตั้งแต่ทางเข้ามามันเนี่ยที่จากไรเนี่ย
ครับ 70 กอครับ
เจ็ด
ทั้งเขา18 ไร่ครับทั้งหมด
ป๋าถั่วพี่น้องเบิ่งครับ ที่เราบ่แม่นหน่อยๆเด้พี่น้อง แต่ว่าเรามีหลายอย่างให้ถ่ายอยู่แต่ว่าเป็นคลิปลุ้นๆสิมาหาถ่ายด้วยครับทุเรียนเราก็มีเด้พี่น้อง แต่ว่าทุเรียนเราเริ่มปลูกใหม่ อันนั้นก็สิเป็นผลหมากรากไม้บ่เสียซุ้มมี
อันนั้นเป็น ลองกองครับอันนั้นบักเงาะทั้งข้างนะน้อยๆนะ
ว่า
เงาะครับ เงาะบักเขียบ
ไผ่อีก
ครับเงาะบักเขียบบักเขียบต้นเขียว
โครงการที่เอาเป็นสวนผลไม้อีกพร้อม
ครับ
นี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวไว้จะกินเองกันว่า
ครับบักนาวดก
หมักนงหมักนาวเนี่ยเบิ่งดู
บักนาวไว้แต่กินครับปลูกไว้กิน
แรงน้ำเราก็หลายพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงเลย
นี่พริกไทยอ่อนครับ
ว่าพริกไทยก็มีอีก
ปลูกไว้กินพริกไทยอ่อน
กินเองครับบ่ต้องปลูกหลายบ่เสียนเนี่ย
บ่ครับพริกไทยอ่อนปลูกไว้แค่กินนี่ดิ
โอ้บ่ครับเป็นหน่วยแล้ว
แต่นี่กินมาเบิดแล้วครับ
กินเบิดได้พุ่นแม่เต็มอยู่แม่
เป็นหน่วย พริกไทยเขาบ่ได้กินทุกมื้อบักกวาหลายครับ
ฮุงก็สุกเบิดแล้ว
พุ่นบักกวาประมาณ50ต้นครับมีฮอลแลนด์มีแขกดำฮอลแลนด์ก็มีเพิ่งปลูกเป็นหน่วย
ขาย กันว่าเสียหน่วยสุกคือบ่
ครับนี่เด้ฮอลแลนด์มันบ่ได้สุกเพิ่งปลูกรุ่น
เฮอลแลนด์
เพิ่งเป็นหน่วย ครับเตี้ยๆฮอลแลนด์
มีกี่ห่อที่พันธุ์สูงๆเนี่ย
หมู่นี่มันพันธุ์แขก
พันธุ์แขกนวล
ครับปลูกหมู่นี่ปลูกได้
พันธุ์ตำส้ม
พร้อมอันนี้เลยครับ หมู่นี่ปลูกพร้อมสวนเลย
ครับบรรจบมาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจอีกคือเก่าล่ะครับ ผู้ใดสนใจพริกหรือว่าสนใจสอบถามอีหยังก็เบอร์โทรเดี๋ยวสิลงให้คือเก่า
อะโวคาโดครับปีหน้าเป็นลูกออกลูกบัวเจ็ดครับ
โอ้สวนอะโวคาโดก็มีอีก
มีอะโวคาโดมีอยู่30ต้นครับ
30ต้น
ปีหน้าออกลูกครับ
ปีหน้าสินำมาไทย
ครับปีหน้าอะโวคาโดออกลูก
ครับพุ่นนะทั้งพุ่นก็แม่นเบิดเลย
ทั้งนั้นปักกล้วยครับกล้วยไข่กำแพงเพชร
พุ่นน่ะ
ครับกล้วยไข่กำแพงเพชร
โอ้มาหาเรานี่มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องคืออันใดบ่ออกมาหาเรามีให้ได้เบิ่งเบิดเลยพี่น้องเอาคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ละผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ